สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
น้องไปป์ลูกชายยิ่งลักษณ์ชินวัตรหล่อเก่งระดับโลกสมเป็นลูกอดีตนายก เรียกได้ว่าเป็นเด็กเก่งมากความสามารถเลยจริงๆครับสำหรับน้องไปป์-ศุภเสกข์ อมรฉัตรหนุ่มน้อยหน้าใสลูกชายปูยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยนั่นเองและนอกจากหน้าตาหล่อๆใสๆของเขาแล้วเรียกได้ว่าน้องไปป์เป็นเด็กที่เรียนดีเรียนเก่งและยังเป็นเด็กกิจกรรมอีกด้วยสำหรับน้องไปป์มีชื่อจริงว่าศุภเสกข์ อมรฉัตรเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นลูกชายคนเดียวตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติฮาโรคุณพ่อคืออนุสรณ์อมรฉัตรนักธุรกิจชาวไทยส่วนคุณแม่ของไปป์คือยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบแปด ของไทยโดยมีทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ ยี่สิบสาม มีศักดิ์เป็นลุงนั่นเองและเจ้าตัวนั้นเรียกว่าความสามารถล้นเหลือเลยจริงๆเพราะเจ้าตัวเคยเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งคณิตศาสตร์โลก World Mathematics Championships และได้รับรางวัลสองเหรียญเงินจากการแข่งขันคณิตศาสตร์โลกได้แก่เหรียญเงินความรู้ทางคณิตศาสตร์ Knowledge Senior Silver และเหรียญเงินความสามารถในการทำงานผลักดันให้เกิดการดำเนินงานร่วมกันได้หรือ Collaboration Senior Silver ที่ประเทศออสเตรเลียด้วยและเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ เฟซบุ๊ก แสดงความยินดีกับไปป์-ศุภเสกข์ อมรฉัตรบุตรชายหลังเข้าเรียนระดับมหาวิทยาลัยที่ Imperial College London ประเทศอังกฤษและได้รับสามรางวัลเกี่ยวกับคะแนนสูงสุดของนักศึกษาปีที่สองของมหาวิทยาลัยและคณะวิศวกรรมเครื่องกลซึ่งยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้โพสต์ข้อความถึงความประทับใจในตัวลูกชายว่าวันนี้จึงเป็นอีกวันหนึ่งที่แม่ภาคภูมิใจเพราะของขวัญที่สำคัญและดีที่สุดในชีวิตของแม่คือการเห็นลูกเติบโตเป็นคนดีมีคุณภาพเข้มแข็งและดูแลตัวเองในอนาคตได้เป็นอย่างดีแม่คนนี้จะคอยเป็นกำลังใจและอยู่เคียงข้างพร้อมเป็นแรงสนับสนุนเสมอเหมือนกับที่ป๊าเคยเป็นกำลังใจให้แม่ในยามที่แม่ต้องพบเจออุปสรรคต่างๆในทุกช่วงของชีวิตแม่ดีใจสำหรับการรับรางวัลครั้งนี้ของลูกนะและแม่ต้องบอกว่าถึงแม้แม่จะต้องมาอยู่ต่างประเทศแต่แม่ก็ต้องขอขอบคุณลูกที่ลูกเป็นความภูมิใจให้แม่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก last newsroom dot info
ขอบคุณครับ